ทำไมผู้มีเสถรมจ,จึงได้เสียงขางที่ จะมเป็นตากรุณาของตนก็ไม่ทำให้คนอื่นดรอนไม่ได้ขาสัตว์ชีวิตไม่ได้ข่มขูกอนใครไม่ได้ประพบติผิดอะไรกมไม่ได้โกหกไม่ได้เท็มสุราไม่ได้อยงนเป็นตน,นลอลไรก็เพราะเป็นผู้มีจิตใจที่ดีงามก็เลยรักษาศีสธนทาของตน สุดวีเศษธรรมปุโรหิสุดตอนการไรก็ก็ได้อย่างง่ายจะขอยืมของใครก็ใครก็รู้ว่าเราเป็นผู้วิเศษธรรมผู้ใจดี ผู้สื่อสารผู้มีจิตใจดีดีงามก,ก็มีคนสนับสนุนนะคนสนับสนุนนัแหละถ้าเราเป็กิจการของตน <c oughs> ก็ไม่ต้องหวงแวเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้มีศีลธรรมมีจิตใจดีดีงามมีเมตตากรุณา สับสมบัิเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนี่และเดินมาจากสินธรรมที่มีเมตตากรุณาที่มีจิตใจที่ดีงามก็อยอมได้สิ่งของอย่างไงานแก็มีเหตุมีผลนะมีเหตุมีผลก็ต่อการความช่วยเหลือคนมาช่วยก็จะทำอะไรก็มีแต่คนอยากจะให้ ဒီသမ္မေသုံးဗျာဒျာန်ကောင်းလာညည်းကြီးခဲ့ဘိုင်းဒီလာရှိတဲ့အစလက်ကပါအရင်ကန်တာတာလဲဆိုတော့တာဝေတာကရုဏာတာအာစိတာလို့စိတ်ကောင်းလောကောင်းရှိလို့အိမေကိုဘူယနဘူယနဗဒေပြီ

delegado မြောက်ဝိုင်းစီဘဝရေတုံးကြမယ်ဆိုရင်ရလည်းပဲစိတ်ကောင်းလို့တော့ငေါရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ကောင်းအောင်ကပြောင်းတတ်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြာလာ။လာပြီးတော့ကုညီပဲပုဂ္ဂိုလ်ထောက်ပါမယ်ဘုရားအပြိမ့်ပဲပုဂ္ဂိုလ်သတ်တော်ကုညီရှင်လည်းပါပဲ။တယောက်ပစ္စည်းဆိုတာရအရွယ်တွေ။လာလသာတဲ့သာတနေ့တစ်နေ့ ตัวิรามาเวาตทีละอยา่างก็ะด้เอาลงใมิอเยาบว่าีซีอะนตัอาชลชิบอเรก็ขอที่สอผู้เรีมีเสียงก็มีชื่อเสียงที่กระจายไปทุ ชื่เสียงที่กระจายไปทั่วไปก็เขาหนามีเส้นทำนะก็ถือว่าจะไม่รวยก็ตามเขาถือว่าเขาไม่มีทรัพย์สมบัติเท่าไรเขาเป็นผู้ใจดีนะเขาเป็นผู้ซืสเขาไม่มีไม่ทำไม่เคยเดรอนโดยกายาจะชื่อเสียง ใครๆพูดถึงเราก็ก็ยกยงสรรเสริญกาทำให้ชื่อเสียงที่ดีของเราเนี่ยกระจายไปทั่วนะไม่ใช่เฉพาะ,ะกระจายไปทั่เวเสียงแวดลมของเราเนะสามารถกระจายถึงสวรรค์ไปด้วยใครด้ยินหรือเปล่าพระอิน ใครรู้ไหมครับผู้ทมีศินธรรมนั้นแหละผูมีศินธรรมทำเป็นประสงค์ผู้ปฏิบัติปฏิบัตชอบจะอยู่ในป่าก็ได้เพราะเป็นผู้มีศินธรรมทเทวดาน้ำฝากก็ลงมากล่าวไว้นั่นแหละข่าวจื่อเสียงจากกลิ่นหอมของศินธรรมนี่นถึงสวัรรค์เลยพยาน ผู้มีศีลธรรมจะมีจื่อเสียงที่ดีกระจายไปทั่วใครพูดถึงก็จะยกย่องสรรเสริญกันทางนั้นอันนี้ก็ผู้มีศีลธรรมที่พรที่สุิ์ท่าไหรมีจื่อเสียงที่ที่งามกระ,ระจายไปทั่วไปที่ลาชีเดียวก็โมยายาชีเมทุรียาเมวชุเดียากรบะ,ะเลยนะ ကုန်တရရင်းချောစိုခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားကိုယခင်ပါလေတဲ့အဲ့တော့အမေတ္တာကရုဏာရှိတဲ့အတိုင်းသစိတ်ကုန်တော်လည်းဥပရှိတဲ့အတိုင်းတပါတော်ပုဂ္ဂိုလ်ဤဂုဏ်တုံက္ခာမရအောင်လားသမဟုတ်တာမဟုတ်တာမပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သိစာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်စိတ်တပြောင်းမှန်တဲ့အတွက်ကြောင့် အဲဒီကုန်တရိန်ဆရာကလူတရင်းလူချင်းဆောင်ပြောတလို့ပေါ့။ဒါမဟုတ်ပါ့မဟုတ်ပါအဲ့ဒါပြောရခါကျတော့ကုန်တရိန်ရတွေ့လာတာပေါ့။အဲဒီကုန်တရိန်ဆရာကဒီဒူပြည်ရောက်ပါဘူး။တီလာရဲ့ကုန်တရိန်တီယာရဲ့တီလာရဲ့ဒါအန္ဏဆရာကဝိ chainId အန္ဏဆရာဒူပြည်ရေမကောက်၊납ပြည်ထိတော့ရောက်နိုင်ပါတယ်။ ကျောင်းဆရာတော်ဘုရားများတော်တယ်မှာပဲတတရတာအထောက်ကြတယ်။တော်ရမှာနေရတဲ့အခါကျတော့တီလာနဲ့ပြဿနာတောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြလား။နာဒီတော်လာပြီးတော့ဖူးမျောကြရရှိနိုင်ပါတယ်ရှိပါရဲ့။အဲ့တော့တရားအမိနဲ့စဉ်းစားကြည့်ပါ။အဲ့လိုပြီးတော့ဒီအာယုန်ပြွေးကြည့်ပြီးတော့ရှီကူနေပါတယ်လေ။တို့ဝေရှိကူခဲ့တဲ့သတိလာရှိတဲ့ဘု သောတိလာသောတိလာဘောကောရှိခိုးလေပါတယ်။ဒါယမတီလာအနာဆိုတာကတိပြအနာတိလက်ပို့ပြောမေးချင်ပါတယ်။တိပြအနာတိကအိုးနောက်ဖြစ်တိမရောက်နိုင်ပါဘူး။ဒီလာရဲ့ကော โจโจิสุดอลยอะยิจังพบาร์เรข้อที่สอที่ส,สเราจะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนไปในสังคมเ,ออเรามีหน้ามิตาชูหน้าชูตาของเราได้อย่างที่ยังสบายนะเพราะเรามีเป็นผู้มีจิตใจที่ๆานะเรามีเมตตากรุณา เราไม่เส้นทำที่บริสุทธิ์ไปไหนก็เราก็ชูนา้าชูตาของเราได้อย่างสบายอย่างดีนะถ้าไม่มีเส้นทำยังไงบ้างก็เขาสังคมกันไม่อยากจะให้เห็นเห็นหน,หน้าเราเท่าไรพ่าวอะไรเราก็อาจจะชอบคาสต้ตาชีลเังอาจจะชอบเป็นคนขี้ก้มงอยบ้าอาจจะเป็นเจ้าชู้บ้างอาจจะเป็น ที่โกหกแบบที่เมาแบบอย่างนี้มาโดน,นถ้าไม่มีเสียนธรรมเข้าสังคมก็คิดถูกแ,แล้วก็เราเข้าต้องตัวเองไม่กล้าจะชูนาชูตาชูนาชูตาเท่าไรเลยอายเขาเพราะเรารู้ตัวเองไอ้ผู้มีเสียนธรรมเนี่ยบอกได้ส่วนนี้แหละใจตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นคนดีเราไม่จิงใจเราไม่มี เราไม่ทำให้ใครโดนร้อนโดยการดยวาจาเราไม่เส้นทำที่บริสุทธิ์เราไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตเราไม่ขโมยของเขาขอาใครเราไม่เป็นเจ้าชู้ไม่ติดผิดในกรรมเราไม่ได้โกหกเราไม่ได้จนสุราไม่ได้ครื่อเรากคำวมยังไม่เบี่เราไม่เป็นขี้เมาก็เบอร์เรานับถือตัวเองได้ชือมันตัวเองได้เข้าในสังคมอะไรก็ หน้าตาเป็นไงบ้างผ่องใสหน้าผ่องใสก็มีหน้าตาที่ผ่องใสหน้าตาที่แจ่มใสชุนาชตาชุนตาเดออย่างดีอย่างสบายนั่นเองผู้มีศีลธรรมจะได้อานิสงส์ผลประโยชน์ขอนี้ด้วยติละศีลธรรมพวกผมเมาดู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 เลยว่าราคะมันนิทานยาระรามะ သာှတပကကကသဆနကနကတကရှတွြမနပှရွသမသပာမခသမာတပှ maထပြသစလစ ဒီလအရမ်းစောင်းချုံနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကအဖွဲ့အစည်းအဲဘလုအတွတ်တို့ရတဲ့ဩရအခါမှာညံ့တာငေရအောင်လို့တာညံ့တာရှုရှလန်လန်နေရှိနိုင်ပါတယ်အဲတက်ဒီလဘပြေစောင်းတဲ့ပုံကိုကျွန်တော်ပြောင်းမြင်စဉ်းစားကြည့်ရင်ကောကောအတွတ် တော်ပါတာအကိုလည်တတ်တယ်ဗော။တောက်ဟိုပြမှုလည်းဝါဒနာပါတယ်ခုံမှုလည်းဝါဒနာပါတယ်။ပြုပါအညာဝလည်းပြပါတယ်မဟုတ်တာလေ။ဟောပြောတတ်တယ်၊သိညာပြောဆုံးတယ်။အည့်အင်းစားလည်းမကြီးစီဝါဒနာတော့လဲဆိုတော့လူတော်တော်လည်းတိုးတဲ့အခါကျတော့ရှက်ဆရာကြီးကြီးကိုကိုဝတိစုံတို့မြာရဒီကြီးမှဒီမှာပေါ့။ကိုကိုဝတိစုံပေါ့။မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ นี่ๆญาณธรรมมันเปียไม่ได้มันเปียชินแล้วมันไม่ศีลบาลถ้าติละศีละบกวนจะเราละญาณจิตยิดาดาศูนย์ลันลันตาสิทธิ์ธรรมยาโนดิโกอิจีอยู่เนรากบอยู่เนราผิดแต่ด้วยเจ้าละญาณอาแนะชวนลันบิโดอิจีบิโดนันดีเดตบอศีบาลและติละศีละบกวนว่ายาศีเดอาจารย์กะบะบะข้อที่4ก็คือ สุดเวลาถึงก่อนจะตายไม่มีความลืมลืมล,ลืมลไม่มีความลืมลืมมีสติทำใ้เมื่อมีสติตายโดยสตินาตายโดยสติก็อันนี้ก็อาน,นิสงผลประโยชน์ผู้มีศีลธรรมนี้ไม่ต้องห่วงแล้วก่อนจะตายก็จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านจิตใจเราไม่ได้ คิดไปอย่างอื่นไม่เกิดไม่มีความหลงลืมลืมลืมนะก็มีสต,สติสมัมปชัญญะเสมอของที่สี่นับได้เชายยาวศิวจุตยาบาลสระเท迦ได้เชิงกาคาลามาดัมมาตมุยมวีตียดาดัตเดนะคุติลานนี้มีส่งนามเชื่อไว้เจักกูดี ယောကိမောလေဝါရှိနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြပါအိကာဒီမကောင်းတဲ့အာယုံမဲ့ပေါ့ပါမကောင်းတဲ့အာယုံနဲ့အာယုကျုံနေမှာပဲကိုပူဟာမှပြုခဲ့တဲ့အို့သူကနေတရိယဘီလို့နေမှာပဲပိမေဘွားမြာအထုံနေကြတဲ့အရောပဲဘွားမြာအထုံပြီးတော့နေမှာပဲစိတ်ကပဲမှရောင်းတော့မှာဟောတဲ့ရဟန်းတော်ဤမွေတရားနဲ့တရားတဲ့တိလရှိတဲ့ပုံကိုများမှာ တို့မွေတရားရတဲ့ဆရာတချုံကြတော့မိမိကြောရောင်းတယ်ဒါရောရန်ပြီတော့၄ရယ်သလားတို့ဝေးတယ်တော့ခေါ်တယ်မတို့မွေသလားတတိရှိရှိနေတာဒါကောင်းတဲ့အာယုအယုနိုင်တဲ့တရားဘာဝနာလေးဟောနေအာထောင်င်းနဲ့သိသွားနိုင်တယ်စတိလာအချို့တရားဘာဝနာကခေါ်တိစီခေါ်နေခင်တူခေါ်တော့ခင် เราจะได้รับผลประโยชน์ในชาตินนะขคอทียาผู้ที่มีศีลธรรมเมื่อตายไป่วนใหญ่ก็ย่อไปเกิดที่สวรรค์นาโยนไปเกิดที่สวรรค์อันนี้อันที่สูที่จะได้รับอนาคตข้างหน้าก็คือตายผู้มีศีลตายไปย่อมไปเกิดที่สวรนะสวร,นนนนรค,ค์ผู้พูมที่ ဘာနာခြင်းကပါတယ်ဆရာတည်လာရှိလဲကိုများမှာမတွေမွေတည်လာရှိလဲအတွဲကြောက်ကောင်းလာအာယုပြုပြီးတော့တည်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွဲကြောက်ဘာဝနာရှုတော့ပေါ်တည်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွဲကြောက်လာရှင့်ကြဲတဲ့အတွဲပေါ်အစိမ့်လက်စင်ကြပြီတော့နေလာဖြစ်တဲ့အတွဲကြောက်ဟဲ့တော့အထည်နာပင်း nabla na loka wo yaw wa ja ba de ta htin la shi da bhuwa na pi na pi na loka wo yaw lai ba de bhuwa ma ya shi da chu daya ga le ba na bhuwa ma ya shi da chu daya ga tapa aw chu daya ma bah ya nai ba de soe a cha bhuya shi ko lo mya ga ho da da shi ba de de ni ในชีวิตประจำวันของเราก็าพยายามรักษาเสียน้าของเราบริสุทธิ์าต้องการอะไรก็เราก็ยอมได้เสี่จเรานั้นไปชื่อเสียงของเราก็ก็ยอมดีมีเด่คนช,นช่วยเราเราจะเข้าสังคมมีหน้าตาที่ผ่องใสเวลาจะตายก็ตายโดย ปีสติสามปัญญะก็เราก็ปฏิบัติธรรกันทุกวันทุกวันเวลาถึงเวลาจะตายก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปฏิบาาัติธรรมก็ควรจะคิดพิจารณาว่าในชีวิตของเราได้ได้ได,ได้ความทำความดีอะไรบ้างคิดว่าเราเคยทำบุญทำทานที่ไหนบ้างเราไปทอดผ้า่าที่ไหนเป็นประธานกานท,ที่ไหนเราไป สราวว่าอาราที่ไหนไม่ช่วยทำบุญที่ไหนอย่างนี้เปน็นต้นนะคิดถึงเรื่องคุณงามความดีที่เราได้ทำอันนี้ที่เรามีสินทำได้บริสุทธิด์ด้วยก็ใช้ได้ก็ดีถ้าให้ทำให้ดีที่สุดก็คือก่อนจะตายไม่ต้องคิดอย่างอื่นที่ทุกวันทุกวันที่เรามีการปฏิบัติ ก็อภาวนาภาวนามองมาดูโองกรรทานของเราหรือมองดูอะไรเกิดขึ้นจาังที่เราปฏิบัติธรรมนั้นอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับกายเกี่ยวกับความรู้สเกี่ยวกับจิตใจเราก็ภาวนาคำนดรู้ไปรู้ไปรู้ไปดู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 ดไปเพราะเราไม่หวงอะไรเรารู้ว่าระยะเวลาใกล้จะตายแล้วไม่ใช่เวลาจะไปต้องมองผู้อื่นเขา เราบางคนก็ทัาใจไม่เป็นกอนตายก็เป็นห่วงคนนะนะั้นให้ห่วงคนนี้ไปอันนี้ไม่ถูกเลยเราเป็นเหมือนกับว่าเราจมน้ําจมดำน้ำก็ขึ้นถึงสะดือจากสะดือก็ถึงคอแล้วอีกไม่นานก็นจะเข้บบาปากเข้าตาแล้วจะตายแล้วจจะจมน้ำแล้วเราไปห่วงผู้นี้นนั่งอยู่บนบก ะถูกไหมผู้ที่อยู่บนโบกก็ปลอดภัย mm. เขายังจะต้องมีอายุยืนยาวหลายหลายสิบปีเราไม่กี่นาทีที่จะจะ,จะตายแล้วไม่ควรควรจะห่วงผู้ที่อยู่บนบกนั้นไปเลยนั่นแหละก่อนจะตายก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเราไม่กี่นาทีจะตายแล้วไหมจะต้องห่วงใครไม่ต้องห่วงใครอันนี้ มันใจภาวนาอยู่กับการภาวนาอะไรเกิดขึ้นให้รู้ตามรู้ตามรู้ตามทุกอย่างเกิดขึ้นเกิดดับไปเกิดขึ้นเกิดดับไปรู้ความเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรือไปถ้าภาวนาอย่างนี้พระเบญชา์แนะนำสัสอนไว้ว่าผู้จเจริญภาวนาก่อนตายก่อนจะจิตจะดับไปสามารถบรรลุธรรมได้ เอเมนเ่พอเราสะสมบุญกุศลบารมีสะสมศินสมาธิปัญยามาหลายตลอดชีวิตของเราหลายวีเราก็ปฏิบัติมาทุกวัน